ไปหาอ่านก่อนใครได้ที่เพจแมวซ่าได้เลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดอะไรอะไรก็ได้ให้ผมอ่ะยกเว้น dislike กับ report นะยกเว้นอันเนี้ยสองอย่างเนี้ยปราบจอมมารเสร็จไม่อยากโดดเด่นเลยมาเป็น guild master ซะเลยตอนที่หนึ่งถ้าตนกลายเป็นผู้กล้าปราบจอมมารไม่ว่าใครก็คงเคยคิดเช่นนั้นกันบ้างสักครั้ง แต่มันก็ยากพอๆกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอันดับแรกจำเป็นต้องมีพลังที่พอปราบจอมมารได้ก่อนและแม้ว่าจะปราบจอมมารลงได้แต่ถ้าไม่ได้กลับอย่างปลอดภัยก็ไร้ความหมายพวกที่หมดแรงระหว่างกลับกลายเป็นวีรบุรุษหลังจากการตายก็มีต่อให้กลับมาได้อย่างปลอดภัยก็ต้องมีพวกที่กลัวผู้กล้าที่มีพลังเหนือกว่าจอมมารการถูกยอมรับในฐานะผู้กล้าแม้จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งแต่ถ้าวางตัวไม่ดีอาจมีเรื่องยุ่งยากตามมา ถ้างั้นจะทำยังไงดีล่ะ ระหว่างที่ร่วมทางกับนักผจญภัยเยาว์วัยแรงค์ Triple S ผู้ถูกยอมรับว่ามากฝีมือทั้งห้ากลุ่มปราบจอมมารที่ถูกเรียกว่าเหล่าเด็กแห่งปาฏิหาริย์เราก็คิดเรื่องนั้นมาโดยตลอด ต้องพยายามใช่ต้องพยายามไม่ให้เป็นที่สะดุดตามากที่สุดห้าปีต่อมาเมืองหลวงอันวีนัสแห่งอาณาจักรอันเบน ถนนที่สิบสองกิลเฮาส์ซุมไฮน้ำสีเงินนายท่าน เป็นไงบ้างคะไวน์ผลไม้ชั้นหนึ่งที่ทำจากองุ่นที่ดีที่สุดในฤดูกาลนำเข้ามาจากภูมิภาคเบลโกนิวอยู่ที่ร้านให้เรียกลูกค้าสิไม่ใช่นายท่านก็บอกอยู่ตลอดว่าถ้าเรียกแบบนั้นจะไม่ตอบอะไรกันถ้างั้น เรียกว่าคุณลูกค้าผู้ซึ่งมีดวงตาเปียกแฉะน่าดึงดูดดีไหมล่ะคะ เปียกแฉะ คะคะได้โปรดลงโทษลูกสุนัขตัวเมียแสนต่ำต้อยผู้นี้อย่างเข้มงวดด้วยเถอะค่ะ คืองี้นะถึงตอนนี้จะไม่มีลูกค้าคนอื่นคราวหลังถ้าเรียกแบบอื่นนอกจากที่ฉันกำหนดต้องมีการลงโทษแล้วผู้ชายน่ะถูกลุกก็จะหนีกันหมดถ้าดื้อไม่ได้ไม่ลองดึงดูดดูล่ะ ฮึบ ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันก็รอมาตั้งห้าปีแล้วนะ นายท่านก็บอกไม่ใช่เหรอถ้าห้าปีแล้วจะคืนเครื่องรางให้น่ะเมดเอลผู้อวดดีคนนี้คือจอมมารที่พวกเราปราบเมื่อห้าปีก่อน จะชิงเครื่องรางนั้นไปเหรอถ้าไม่มีมันพลังของฉันก็เหลือเพียงแค่ส่วนหนึ่งถ้าสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องชั่วช้าอีกสักวันก็จะคืนให้ นั่นสินะอีกห้าปีค่อยมาเอาแล้วกัน ผู้กล้าเยาว์วัยเอ๋ยเจ้าชื่ออะไรดิกดิกซิลเวอร์แล้วก็ไม่ใช่ผู้กล้าแค่ติดมากับทุกคนก็เท่านั้น ทำไมถึงได้ถ่อมตัวเพียงนั้น ไม่ว่าดูยังไงเจ้าก็เป็นศูนย์กลางของกลุ่มแท้ๆหนึ่งเดือนก่อนจอมมารที่รักษาคำมั่นได้มาเป็นกิลเฮาส์ตามสัญญาไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรถึงได้มาเริ่มทำงานหน้าเคาน์เตอร์ร้านเหล้าเองซะงั้น อีกอย่างสีผมกับสีผิวต่างกันเพราะปลอมแปลงด้วยเวทมนต์ แล้วทั้งที่ฉันจะคืนเครื่องรางตามสัญญาแล้วนะแต่ทางนั้นกลับยืนกรานไม่รับ ชะฉันตลอดห้าปีที่ฝากอาณาจักรไว้กับน้องชายก็คิดแต่เรื่องจะมาพบนายตลอดเลยนะ แล้วจะคืนทันทีตอนให้เจอมันดูแย่จนพูดไม่ออก ความรับผิดชอบของฉัน ถ้าไม่เข้าใจความรู้สึกกันบ้าง ฉันก็ยอมรับไม่ได้หรอกนะ ไงเป็นแบบนั้น ถ้าแค้นนักก็มีวิธีต่อสู้แบบใหม่อีกรอบด้วยนะ วิธีแบบนั้นมันน่าเบื่อ ในตอนที่ไม่มีเครื่องราง อย่าว่าแต่เอาชนะนายท่านเลย แค่ถูกจับกดลงพื้นก็เอานะสิ เอาจริงๆก็เตรียมใจเต็มที่นะ เมิน เมินจ้ะเมิน คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ รับเป็นเบคพิเศษประจำร้านไหมคะ ค่ะ ขอเป็น original เฉพาะฉันนะคะ ถ้าไม่มีเอาเป็นเหล้าแนะนำที่ดื่มได้เฉพาะร้านนี้ ขอเป็นนมได้ไหมคะ ขอพูดเลยได้ไหมคะ ค่ะ คุณได้รับการยอมรับให้เป็นลูกค้าคนสำคัญของชุมไฮสินเงินแล้วค่ะ ฟูไม่รู้ว่ากิลที่อยู่ในที่แบบนี้จะทำ quest ไหว้วานของฉันสำเร็จหรือเปล่า แต่ช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะจะไปพึ่งกิลอื่นก็ไม่ได้ ขอพูดตรงๆเลยละกันค่ะ ฉันอยากให้ถอนหมั้นระหว่างองค์หญิงลำดับที่หนึ่งมานาลิน่าและดยุคอันเบิร์กค่ะ ถอนหมั้นคุณอยู่ในฐานะไหนถึงได้ต้องการแบบนั้นเหรอคะ ฉันปะเป็นคนรับใช้คนสนิทขององค์หญิง องค์หญิงไม่ประสงค์จะแต่งงานค่ะ ถึงเป็นการตัดสินใจของราชา แต่ถ้าไม่ยอมทำตามแต่โดยดีก็เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองค่ะ ถ้าเรารับคำขอมาแล้วยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม เพียงแต่จะต้องไม่โดดเด่น